ค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ และวันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะและในส่วนวันนี้เราจะมาสอนปั๊มยอดฟอลหรือยอดติดตามนะคะ ใน ไอ จี ของเรากันนั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะ ที่สนใจจะต้องการจะเพิ่มยอดผู้ติดตาม ก็สามารถเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ และนำไปทำตามกันได้เลย และสำหรับใครนะคะที่ทำตามก็แนะนำให้เปิดโพสต์หรือโปรไฟล์นะคะ ให้เป็นสาธารณะแบบนี้กันก่อนได้เลยนะคะ ไม่งั้นทุกยอดที่เราทำรายการลงไป ก็จะไม่อัพให้เรากันนั่นเองนะคะ และในขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้คุณผู้ชมคลิกลิงก์ที่ใต้วิดีโอนี้หรือจะสแกนเป็น คิว อาร์ Code ที่ต้นคลิปนะคะ มาเพื่อสมัครใช้งานหรือลงทะเบียนฟรีกันก่อนได้เลย และเมื่อเราคลิกหรือสแกนเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเจอเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ให้เราคลิกไปที่สมัครใช้งานกันก่อนได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราประกอบข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ลงช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกฉันไม่แค่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้ว ก็สามารถคลิกมาล็อกอินที่ปุ่มสีแดงตรงนี้กันได้เลย เมื่อเราสมัครใช้งานกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดลงชื่อเข้าใช้งานกันมาได้เลย ค่ะแล้วเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ ทางด้านนี้ก็จะมีแพลตฟอร์มต่างๆ ให้เราเลือกใช้บริการ และในส่วนของวันนี้นะคะ เราก็คลิกไปที่ ไอ จี กันเลย จากนั้นนะคะ เราก็มาเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการลงไปนะคะ และในส่วนบริการก็จะมีการแจ้ง rate ราคาการรับประกันความเร็วต่างๆ เอาไว้ให้เราเลือกกันนั่นเองนะคะ แล้วก็เลือก rate ที่ต้องการลงไปได้เลย และในส่วนของลิงก์นะคะ เราก็ไปที่หน้า ไอ จี ของเรากัน จากนั้นเมื่อเราเข้าไปที่โปรไฟล์ที่ต้องการจะเพิ่มยอดติดตามเรียบร้อยแล้ว ก็ให้กด copy link ไปที่ด้านบน เสร็จแล้วก็ให้นำลิงก์มาใส่ที่ช่องหน้าเว็บไซต์กันได้เลยนะคะและในส่วนของจำนวนต้องการเพิ่มยอดผู้ติดตามเท่าไหร่ก็ใส่ไปเลยนะคะ ในวันนี้จะลองเพิ่มให้ดูสัก สองร้อย ก็แล้วกันนะคะ ค่าเวลาก็จะเฉลี่ยคำนวณมาให้เราประมาณนี้ ค่าใช้จ่ายก็จะอยู่ที่เท่านี้กันเลย จากนั้นเราก็กดสั่งซื้อกันได้เลย และเมื่อเรากดสั่งซื้อกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครที่ต้องการเช็คสถานะหรือรายละเอียดเพิ่มเติม เราก็คลิกไปดูที่ประวัติการสั่งซื้อกันได้เลย เมื่อคลิกเข้ามาก็จะมีสถานะขึ้นรอดำเนินการอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ ด้านบนก็จะเป็นรายละเอียดของค่าบริการบริการต่างๆ และลิงก์ที่เราได้กดและทำการไปแล้วเมื่อสักครู่นะคะ ส่วนหมายเลขด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหมายเลขออเดอร์ของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่สมัครใช้งานใหม่หรือว่ายอดเงินไม่พอ ก็ให้คลิกไปที่เติมเงินกันก่อนได้เลย เมื่อคลิกเข้ามาก็จะมี สาม ช่องทางให้เราเลือกใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet แล้วก็ Cryptocurrency นะคะ ก็สามารถคลิกเข้ามาหาวิธีการใช้งานด้านล่าง และเลือกทำตามกันไปได้เลย และสำหรับใครที่มีปัญหาในการเข้าใช้งานเว็บไซต์ ต้องการแจ้งหรือติดต่อกับแอดมิน ก็สามารถคลิกไปที่เมนูติดต่อแอดมินกันได้เลยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาก็จะเจอหมวดหมู่ต่างๆ ให้เลือกแจ้งปัญหาลงไป หรือสำหรับใครต้องการจะกรอกเป็นข้อความ หรือจะแนบรูปภาพนะคะ ก็สามารถมาทำได้ที่กล่องข้อความกันด้านล่างในตรงนี้เลย และในส่วนรูปภาพให้แนบไปที่ Attach File นะคะ และอย่าลืมใส่เป็นหมายเลขออเดอร์ของเราลงไป จากนั้นเราก็กดส่งต่อกันไปได้เลย หรือสำหรับใครที่ไม่อยากทำตามขั้นตอนนี้ให้ยุ่งยาก เราก็คลิกไปที่ ไลน์ แอดด้านบน ห หรือจะคลิกไปที่ไอคอนรูปไลน์ด้านขวามือตรงนี้นะคะ เพื่อติดต่อแอดมินส่วนตัวกันไปได้เลย ก็จะมีแอดมินนะคะคอย support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยนั่นเอง และสำหรับใครนะคะที่อยากแบ่งปันเว็บไซต์ดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆได้ลองเข้ามาใช้งานกันด้วย เราก็คลิกไปที่เมนูแนะนำเพื่อนเลยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วเราก็กดคัดลอกลิงก์ จากนั้นก็ให้เราส่งไปให้เพื่อนๆกันได้เลย เมื่อมีการลงทะเบียนสมัครใช้งานหรือมีการเติมเงิน เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ จากทางเว็บไซต์เลยนั่นเองนะคะ และสำหรับตอนนี้ใครที่มียอดสะสมครบ ห้าร้อย บาท ไม่ว่าจะเป็นผู้สมัครใช้งานใหม่ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าปัจจุบันที่มีการเข้าใช้งานกันเป็นประจำอยู่แล้ว เพียงแค่มียอดสะสมไม่ครบนะคะ ก็สามารถปลดล็อกเข้ามาดูซีรีส์หนังจีนกันฟรี เพียงแค่ทำตามเงื่อนไขที่เราได้บอกไปก็สามารถคลิกเข้ามาเลือกรับชมได้มากกว่า สามร้อย กว่าเรื่องกันฟรีได้เลย และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะให้เรากลับไปที่หน้า ไอ จี ของเรากัน จากนั้นเดี๋ยวเราจะมา refresh หน้าจอหนึ่งครั้งเพื่อดูยอดติดตามกันเลย ค่ะและตอนนี้นะคะยอดติดตามหรือยอดฟอลของเรานะคะก็ขยับขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หากยอดขึ้นเกินก็ไม่ต้องตกใจไปทางเว็บไซต์ก็ชอบใจดี แถมให้เรากันอีกด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้มาลองสมัครใช้งานหรือเข้ามาดูบริการกันได้นะคะและถ้าวันนี้เราพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ